ผมออกไปเอาพี่ไม่ได้นะไกลเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสี่ยงเกินพี่
พี่ตมพี่ตมนะเพราะว่าพี่อุ้มไม่ได้
ขอพื้นที่หน่อยพี่ขอพื้นที่หน่อย
พี่นี่ถ้าเกิดพี่อุ้มไม่ได้อะเพราะมันมีไอ้นั่นอยู่
ฮะ
ทำหาอะไรเนี่ยโอ้ใครเอาบอทในนั่นมาเนี่ย บอทฟังเพลง
ใครแม่งเอ๋อไปเลยวะ ไอ้เหี้ยเอ๋อนั่นแน่เลย
กูขอเป็นหัวดิดดิ
โอ้ไอ้เอ๋อไอ้เหี้ยกดเหี้ยของแม่ง มึนเหี้ยของมัน สัตว์ มึนเหี้ยอะไร
ไม่เป็นนาที
ไอ้เหี้ยไอ้ โดนกูดิสัตว์
เออไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
โตโต้
ว่า
ไอ อย่าบอกใครนะว่าพี่คือใครในดิสอะ
เขารำคาญกันอยู่เขาว่าใครเปิดแบบเพลงอะไรเหี้ย
เขาไปลงใครเขาไปลงใส่ใครก็ไม่รู้ในเกมอะ เขาไปด่าใครไม่รู้เขาคิดว่าพี่เป็นใครก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
ใช่เขาด่าอยู่เนี่ยว่าใครเปิดเพลงอะไรเหี้ยรำคาญชิบหาย
เอายศอะเอายศอะที่พิมพ์เขามารับยศอะเอายศใส่ให้หมดเลย
โอ้ยมันมั่ว
นั่นแหละเอาใส่ให้หมดเลย
โอเคเดี๋ยวผมขออบรมเพลงร้อยครับเนี่ยกำลังอบรมเพลงร้อยอยู่
เฮ้ย เอาใส่ยศให้ใส่ยศให้หน่อย ห้ามบอกใครนะว่าพี่คือใคร
โอเคโอเค โอเคโอเค
โตโต้ เขาไม่ใช่นี่หว่าใครวะเนี่ย
ไอ้เอ๋อที่ไหนอีกเนี่ย ดีนะกูปิดเสียงมันไว้
มึงเอาใครเข้ามาเนี่ย
กูปิดเสียงมันไว้เนี่ยไม่ได้เอาเข้ามามันเข้ามาเองไอ้อ๋องเนี่ย ไอ้อ๋องไอ้สัส
เดี๋ยวเพิ่งให้ยศนะ
ถ้ามึงดึงบอทเข้ามานะไอ้สัส
พี่ผมเหมือนแอดมินแจกคนแล้วพี่
ต้องเปลี่ยนห้องอีกแล้วมั้งเรา
เอ็กซ์มึงเห็นยังเอ็กซ์
เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องไอ้เหี้ยเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
ไอ้สัส กูรั่ว กูรั่วเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ประชากรเราคนรันเยอะเลยใช่ปะ
แกงแกงเรารันโหดอะ ไอ้โต้แกงเรารันโหดปะโต้
เออ
โตโต้โต้อีกไหม
แก๊ง
โต้
แล้วเขาลงไป
ไอ้พวกเหี้ยนี่ใครเนี่ย
ใครเนี่ยไอ้สัตว์
แก๊งรันโหดที่สุดเลย
อ๋อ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 
โตโต้มึงเอาหัวแก๊งมาให้กูดิโต้ด่วนๆเลยเฮ้ยมึงเอาหัวดิให้กูดิ
มึน เปิดเสียงเหี้ยเตะหลับเลย
ไอ้เหี้ยได้ใคร ซูบา
จะไปกัน
คือใคร ซูบาเข้ามาแต่ปิดไมค์คือใครวะ
ฮัลโหลฮัลโหลจำกันไม่ได้เหรอ
เพน
ใครนี่พี่ไม่พี่เอาอะไรมานี่
มีสิทธิ์แบบได้เงินสักล้านหนึ่งไหม
ฮัลโหล
ป้าหมูหวานนะเอ้ยป้าหมูหวาน
ครับครับ
ป้าโมนา
ป้าหมวน
ใครนี่พี่
ป้าโมนาไม่ใช่เหรอ
เจ้าจำกันไม่ได้เหรอ
พี่เอาใครเข้ามาหรือเปล่าพี่
ฮะไม่ได้เอาใครเข้ามานะ
ไอ้ชี้ยใครวะน่ะไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาเต็มเลยนะ
คุยรู้เรื่องไหมเนี่ยมันคุยไม่รู้เรื่อง
แล้วใครเต็มเลยอะ รับยศเต็มเลยเนี่ย
ทั้งคนพ่อคนแม่มันไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
เอา
ไม่รู้อะ
เอาจำกันไม่ได้
ป้าหมูหวานป่ะเอ้ยป้าหมูหวานป้าโมนา
ไม่
ให้
ป้าโมนาป่ะ
ให้ให้เขาพูดก่อนดิ
เอ้ย ไม่รู้จักใครสักคนเลยในนี้
อ้าว แล้วเข้ามาในดิสได้ไง
พูดปิดเสียงมันไว้
ฮะ
เข้ามาในดิสได้ไง
อ๋อพอดี เจปั่นเจกูปั่น
อะไรเนี่ยขอให้เป็นวันความสุขวันอาทิตย์ที่เนี่ย
เจกูปั่น เดี๋ยวปั่นก่อน
ใครลงเฮียเพลงมันยาวเหมือนคนแก่
ไม่เนี่ย พวกมึงเห็นกันไหมเนี่ยกูอบรมเรียกกูเอาเวลาเนี่ยไปลงดิสถ่ายมึงดูเนี่ยกูอบรมดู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 สัตว์ดูดู
อะไรอะไรอะไรเออกูรู้แล้ว
อะไร
โอ้
แล้วไอ้เหี้ยที่ไหนมาดิโอโอมากูว่ามาลืมแน่เลย
ลงอะไร โอ้มาลืมอีกแล้วไอ้สัสมาลืมอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
ตั้งมาทั้งอบตเลยเนี่ย
โอ้ย
มาทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
เอ้ยพี่รู้แล้วทำไงเว้ย
เออออก ทำไง
โทรกลุ่มส่วนตัว
เออ
มาลืมไอ้เหี้ย โซบารา เห็นไหม
โอ้กูย้ายช่องอีก
เออไอ้เหี้ยอะไรวะ คงจะเหมือน